มักกะโรนีไก่ เป็นเมนูที่ทุกคนเข้าไปในเซเว่นสาขาไหนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำในฉบับของผมให้ดูกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าครับทุกคนชิ้นแรกนะครับสันในไก่นะครับต่อมาเป็นซอสมะเขือเทศแบรนด์อะไรก็ได้นะครับและน้ำมันนะครับผมในสูตรของเรานะครับจะมีถั่วแระด้วยนะครับเนื่องจากจริงๆจะใช้ถั่วลันเตานะแต่ว่าถั่วลันเตาหายากเกินไปเลยใช้ถั่วแระแทนนะฮะแล้วก็อย่าลืมหั่นไก่ให้เป็นชิ้นพอดีคำด้วยนะครับผมต่อมาฮะพระเอกของเรานะครับขาดไม่ได้เลยครับเส้นมักกะโรนีนะครับต้มเป็นระยะเวลา 8 นาทีนะครับผมหลังจากต้มผ่านไปเป็นเวลา 8 นาทีแล้วนะครับผมได้ texture ที่เราชอบแล้วเราก็เอาเส้นมักกะโรนีทั้งหมดมา drain น้ำออกนะครับแล้วก็เอาไปพักไว้นะฮะหลังจากการเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะครับผมก็เตรียมกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็ตอกไข่ลงไป1ใบนะครับและเราจะไม่กินเปลือกไข่เด็ดขาดนะครับเอาเปลือกไข่ออกมาก่อนนะครับผมและจากนั้นเราก็ตอกไข่ไปเพื่อเพิ่มแบบว่าให้มันแบบครอบคลุมเส้นมักกะโรนียิ่งขึ้นนะครับผมแบบให้มันมีไข่แบบว่าพอเหมาะกับเส้นที่เราต้มไปสักครู่นะฮะแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับผมจากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมนะครับใช่สูตรเราใส่ซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับผมคลุกคลิกคลุกคลิกให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับผมจากนั้นเราผัดได้ที่แล้วใช่ไหมฮะเราก็เอาสันในไก่มาลงในกระทะผัดพร้อมกับซอสแล้วก็ไข่ที่ลงไปสักครู่เมื่อก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็ผัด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 ไปนะฮะผัดให้มันขึ้นรูปให้ขึ้นสีนิดนึงแล้วก็ใส่ถั่วแระลงไปนะครับผมดูนะครับดูน่ากินใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปนะแต่เป็นก้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ค่อยไปยีในกระทะเอานะครับผมก็ประมาณนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามคนกินกันเลยดีกว่าครับว่ารสชาติเป็นยังไง
มาลองกินกันดูนะครับ ว่ารสชาติออกมาได้เรื่องไหม นะครับ กำลังดีเลยครับ ไม่จัดจ้านเกินไป
คนกินอร่อยผมก็ภูมิใจ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับถ้าอยากได้เมนูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็เจอกันนะครับอย่าลืม Subscribe ด้วยบ๊ายบาย